มื้อนี้ก็สิมาซื้อบักทุเรียนป่าละอูเนาะค่ะพี่น้อง
ลุงจ๋าสี่สิบสองบาท
เบิ่งว่าโลละจักบาท ป่าละอู
เนี่ยครับ
เออนั่น
นี่คือป่าละอู
ขาย
เอานี้ก็ได้
เอาไหม สุกเลยนะ
เอาห่ามนะคะ
แกะให้ด้วยหนู
ปีกภูไปนะ ภูเล็กๆปีให้มันแกะง่าย
ไม่เป็นไรฮะ แกะแกะด้วยป่ะ
แกะแกะแกะไปเลย
เออแกะไปเลย
ถ้าไม่แกะไม่เอา ถ้าไม่แกะหนูจะไป
ขี้เกียจไปแกะ
ใช่ ดูให้ลูกหนึ่งค่ะ เอา
ได้ค่ะ
เอาห่าม แกะไปเลยค่ะ
ถ้ามาพี่สาวจะได้เกรดนี้นะ เดี๋ยวน้องตาลดให้ ตัวตัวร้อยสามมันสุกพร้อมทานทั้งหมดเลยเนื้อหาม
ไหนไหนหนูดูเนื้อ
ได้ได้ ลองดู
แกะไปเลยใส่กล่องให้เรา
ใช่ใช่
ไปถึงก็จะได้กิน มาดูทุเรียนป่าละอูค่ะ หนูเป็นคนขี้เกียจ <laughs>
มันแกะลำบากนะไม่ใช่ง่ายๆนะ
ใช่
คนแกะไม่เป็นอ่ะมันมีหนาม
แกะไม่เป็นเละเลยนะ
เออ
ๆเนี่ยไปบ้านก็แหงได้เลย
ไม่ไม่แกะใส่กล่องให้เลยค่ะ
อ่ะได้ได้เอาใส่มาเลยใส่มาเลย
ขอขอดูขอขอดูเนื้อหน่อยค่ะ ขอดูเนื้อแป๊บนึงนะคะ
น้องเขาไม่แกะ
เนื้อสวยอยู่
แกะใส่กล่องกับแกะแบบนี้มันก็เหมือนกัน
อืมอืมเอาเอาใส่ถุงมา
ของง่าย
มีมีป้าคนหนึ่งเขาบอกโอ้เขาด่าลูก
ๆอ่า
อ๋อ อันนี้สุก
เขาจะมาหมาเขาว่าไงรู้ไหม
ไม่นู่นนู่นนู่น
อันนี้สุก ไม่ไม่ เมื่อกี้นี่มันสุกพอดี
เหรอ
สุกกำลังกิน
ขาวทุเรียนหามมันจะเป็นเนื้อนี้นะพี่ลองจับดู
ค่ะ เอาหามให้ลูกหนึ่งลดได้ไหม
เดี๋ยวตาลดให้ร้อยห้าสิบ
เขาให้ตังค์หนูมา เขาบอกสองโลให้ตังค์หนูมาสองร้อยทำไงอะ
ก็ต้องเป็นตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องหาให้
เอาหามแกะให้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ อ่าแกะให้ด้วยสองร้อย
ร้อยห้าสิบ
อ่าแกะให้ด้วยร้อยห้าสิบ
แกะให้ด้วย
คุณค่ะ
นี่ได้นะ
เท่าไหร่คะ
สองร้อยสิบหกบาท
อืมสองร้อยได้อ่าได้ทั้งรวม
อ่ะ สองร้อยค่ะ แกะให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวพี่ดูเนื้อก่อน
ค่ะ อันนั้นสุก อ่า
เนื้อหามเนี่ย
ค่ะ อันนี้แหละค่ะ
สองร้อยนะ
ค่ะ ทุเรียน ป่าละอู ปวด อันนี้ อันนี้สุกแตก